สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมจักรพันธ์ยมจินดา
และดิฉันปัจจรีสวนสินพงศ์ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสนามเป้าข่าวเที่ยงเวลาข่าวของคุณผู้ชมกับข่าวทันเหตุการณ์ครับ
รวมถึงบันเทิงจานร้อนนะคะเสิร์ฟโดยคุณเอิร์กพรหมพรเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ SMS ของเรา 4552006 วันนี้ก็ยังอยากให้คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะหรือว่าจะแจ้งข่าวด่วนนะคะเข้ามาพูดคุยกับเราก็ได้ค่ะ
สำหรับฮอตไลน์เศรษฐกิจในวันนี้ไปติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มแพงของรัฐบาลซึ่งมีข่าวว่าจะมีการนำเข้าเข้ามาอีกประมาณ 100,000 ตันหลังจากนำเข้าเข้ามาแล้ว 30,000 ตันจะแพงหรือจะพอคุณณการเลาหาวิไลจะวิเคราะห์เรื่องนี้วันนี้
ค่ะส่วนประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจนะคะวันนี้มีอะไรบ้างไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
สหภาพยุโรปเล่นงานไทยอีกแล้วตั้งป้อมต้านข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ชายแดนไทยกัมพูชาดีขึ้นหลังสองฝ่ายยอมทำลายป้าย ยังคงจับตาการชุมนุมกลุ่มพันธมิตรวันที่ 3 ตำรวจลั่นห้ามปิดทำเนียบ การ์ตูน character ฝีมือคนไทยอาชีพใหม่ที่น่าสนใจในเศรษฐกิจคิดไม่ถึง บันเทิงมื้อเที่ยงสัมภาษณ์สดจอห์นนูโวหลังศาลมีคำพิพากษาจำคุกในคดียักยอกทรัพย์อดีตหุ้นส่วนเปิดใจที่นี่ที่แรก ทั้งหมดนี้ในสนามเป้าข่าวเที่ยง
มีข่าวด่วนมาจากปากใต้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะคะเวลาประมาณ 8:05 น.ค่ะเกิดเหตุระเบิดขึ้นอีกแล้วนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาโดยอาสาสมัครรักษาดินแดนรักษาความปลอดภัยครูโรงเรียนบ้านท่าสาบนะคะได้รับบาดเจ็บ5นายระหว่างกำลังเดินทางกลับที่ถนนสายท่าสาบสนามบินโดยคนร้ายได้นำระเบิดมาผูกติดเอาไว้กับเสาไฟฟ้าที่อยู่ริมถนนแล้วก็ทำการจุดชนวนระเบิดขึ้นมาทันทีค่ะแรงระเบิดส่งผลให้เสาไฟฟ้าหักและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนทั้ง5นายได้รับบาดเจ็บนะคะคือนายวิเชียรสายดวงซึ่งเป็นหัวหน้าชุดนายอับดุลรอแมมะเซงบางีนายมหาดีคือรานิงนายณัฐศักดิ์นวลจันทร์และนายรัฐกมลแซ่ว่องซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยกันลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเป็นที่เรียบร้อยในเบื้องต้นตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ที่ต้องการสร้างสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูเรื่องของปัญหาข้าวหอมมะลิไทยนะครับว่าจะหอมหรือจะไม่หอมในตลาด EU หลังจาก
ค่ะ
EU คัดค้านการขึ้นทะเบียนชื่อข้าวหอมมะลิไทย
ชื่อไทยแท้ๆนะคะสักครู่เดียวค่ะ
การค้าระหว่างไทยกับตลาดยุโรปหรือ EU นั้นมีปัญหาไม่หยุดหย่อนหลังจากที่เมื่อเร็วๆนี้ EU ได้กีดกันการค้าพืชผักของไทย
ค่ะ
ไม่ให้ส่งเข้าไปใน EU พวกผักพวกกะเพราพวกอะไรตอนนี้เกิดปัญหากับข้าวขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อมีข่าวว่าทางสหภาพยุโรป โดยเฉพาะ 5 ประเทศคืออังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีเนเธอร์แลนด์และเบลเยียมคัดค้านการขึ้นจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่เขาเรียกกันว่า GI เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุ้มครองชื่อข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้บนบรรจุภัณฑ์ แล้วก็ใช้ตราสัญลักษณ์ PGI ของ EU โดยคัดค้านในประเด็นที่ว่า 1. ให้ใช้ชื่อข้าวหอมมะลิได้อย่างไร 2. ไทยต้องมีการบรรจุข้าวใน 5 จังหวัดที่ยื่นขอเท่านั้นคือร้อยเอ็ดยโสธรสุรินทร์มหาสารคามและศรีสะเกษ และประการที่ 3 คือหีบห่อบรรจุต้องคงรักษาคุณภาพข้าวให้คงอยู่ ปรากฏว่าเรื่องนี้อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาคือคุณปัจฉิมาธนสันติบอกว่าได้จ้างทนายในต่างประเทศเพื่อศึกษาแนวทางต่อสู้เพื่อให้ข้าวหอมมะลิของทุ่งกุลาร้องไห้ของไทย ต่อสู้กับ EU โดยถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ได้ยื่นจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI แล้วก็อธิบดีก็บอกว่าเมื่อเกิดกรณีอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสต่อการเพิ่มมูลค่าข้าวใน EU เราจะไปสอบถามเรื่องนี้กับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยซึ่งอยู่ในสายในขณะนี้คุณชูเกียรติสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชูเกียรติรับทราบข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างในฐานะผู้ส่งออกข้าว
ก็ รู้สึก ผิดหวังนะฮะค่อนข้างผิดหวังเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
<clears throat> เราตามที่ทราบเนี่ยเรายื่นขอจดทะเบียนไปตั้งแต่ปี 2008 แล้วนะครับ
ค่ะ
โอ้โหหลายปีแล้วนะ
นะฮะ แล้วก็เขาก็จะมีเวลาให้สำหรับที่ผู้จะยื่นคัดค้านเนี่ย6 เดือนคือตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับ
ครับ อืม
พอเหลืออีกไม่กี่วันที่ระยะเวลาที่จะคัดค้านสิ้นสุดลง ก็มี ประเทศ5ประเทศเนี่ยครับ มายื่นคัดค้านนะฮะในเรื่องนี้เนี่ย
นะคุณชูเกียรติ คิดว่าทำไมเขาถึงคัดค้าน
ซึ่ง ก็จริงๆแล้วผมก็ดูว่ามันเป็นเรื่องที่มัน ดูแล้วค่อนข้างที่จะมีลับลมคมในกันพอสมควรนะฮะครับ
ค่ะ
เพราะแค่ชื่อคำว่าข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยซึ่งมันก็บ่งชี้ที่มาอยู่แล้วก็ไม่น่าจะคัดค้านกันใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับนะฮะแล้วสิ่งที่เขายื่นคัดค้านมาเขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจในเรื่องของ มาตรฐานมาตรการของเราที่จะควบคุมว่า ข้าวนี้มาจาก5จังหวัดจริงนะฮะในทุ่งกุลาร้องไห้อะไรลักษณะอย่างนี้เนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ เราคงต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ทั้งที่เราถ้าเรา
แต่ก็น่าเสียดายที่ว่าเรา นะฮะไม่ได้เรื่องนี้เข้ามาเนี่ยซึ่งจะทำให้
อืม
ผมคิดว่าข้าวหอมไทยเนี่ยนะครับน่าจะ มีศักยภาพที่ดีขึ้นในตลาดโดยเฉพาะในตลาด
อืม
EU นะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ครับ
อย่างนี้แล้วมันจะส่งผลกระทบกับการส่งออกข้าวหอมมะลิไทยไปสหภาพยุโรปไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือข้าวหอมจากประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ทั้งกัมพูชาเอ่ยทั้งเวียดนามเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยก็เริ่มรุกตลาดเข้าไปใน EU มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าราคาเขาเนี่ยถูกกว่าเรา
ฮะ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้ว เราต้องถือว่าตลาด EU เนี่ยเป็นตลาดข้าวหอมที่สำคัญของประเทศไทยนะฮะปีหนึ่งเราส่งออกไปประมาณ
ใหญ่
รวมๆเนี่ยกว่า 200,000 ตันนะฮะซึ่งเป็นมูลค่าเนี่ยถ้าเป็นมูลค่าก็กว่า
อืม
7-8 พันล้านบาท
ค่ะ
อือฮึ
นะฮะแต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยที่เราเห็นความ แตกต่างว่ามันเริ่ม นะฮะลดถอยลงบ้างเพราะเนื่องจาก ข้าวของประเทศเหล่านั้นเนี่ยเริ่มแทรกเข้าไปมากขึ้น
ครับ
นะฮะเพราะว่า ราคาเขาถูกกว่านะฮะ
ค่ะ
ฮะ
สิ่งที่เรากำลังจะทำกันอยู่ก็คือทำยังไงที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มทุกคนทราบว่าข้าวไทยเนี่ยมีคุณภาพที่ดีกว่าแน่นอน
อืม
ค่ะ
ฮะ
นะครับถ้าเราได้เรื่องของการจดทะเบียนตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ นะฮะ ประชาชนเนี่ยผู้บริโภคเนี่ย นะฮะได้เห็น ความสำคัญของตรงนี้มากขึ้นนะฮะแล้วก็จะทำให้ข้าวไทยเนี่ยผมว่า
อืม ฮะ
ในเรื่องของการตลาดเนี่ยดีขึ้น
ครับคุณชูเกียรติครับเวลาเราน้อยขอถามคำถามสุดท้ายว่าแนวทางที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากำลังต่อสู้อยู่ขณะนี้เนี่ยคุณชูเกียรติเห็นด้วยไหมครับ
ก็เห็นด้วยนะครับว่าเราคงต้องยื่นอุทธรณ์ไปนะครับแล้วก็
ฮะ
ต่อสู้กันไปนะฮะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งความหวังไว้มาก
ค่ะ
นะว่ามันควรจะเกิดขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกับ
ครับ
เกษตรกรไทยด้วยนะครับที่ปลูกข้าวหอมในภาคอีสาน
ครับครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณชูเกียรติแค่นี้ก่อนรบกวนแค่นี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
นะครับ ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือความเคลื่อนไหวการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังชุมนุมกันด้วยความเรียบร้อยนะคะผู้ชุมนุมก็ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวกันไปบนเวทีก็ยังเน้นการปราศัยปัญหาเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองส่วนความเคลื่อนไหวในวันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าทางพันธมิตรจะมีท่าทีและข้อคิดเห็นอย่างไร
ครับ อืม
เนื่องจากว่าพลตรีจำลองศรีเมืองได้ประกาศบุกเข้าทำเนียบรัฐบาลหากว่ารัฐบาลไม่ทำตามข้อเรียกร้องของกลุ่มพันธมิตรทั้งนี้นะคะทางกลุ่มพันธมิตรก็เตรียมขึงผ้าใบสแลนสีดำขนาดใหญ่แล้วยาวไปจนถึงแยกสวนมิสกวันเพื่อป้องกันแดดให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสับเปลี่ยนกำลังดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยอย่างเต็มที่ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการเจรจากับผู้ชุมนุมนะคะในการขอเปิดเส้นทางบางจุดเพื่อช่วยให้การจราจรคลายตัวแต่ว่าก็ยังไม่เป็นที่สรุปแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ยอมรับนะคะว่าจริงๆแล้วการปิดเส้นทางการจราจรถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายแต่ว่าที่เจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการก็เนื่องจากว่าจะยิ่งเป็นการสร้างความตึงเครียดรวมถึงความรุนแรงในกลุ่มผู้ชุมนุมได้
ครับ
นะคะมาที่ด้านของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะคะก็ได้กล่าวถึงการชุมนุมในขณะนี้ว่าสามารถชุมนุมยืดเยื้อได้แต่รัฐบาลไม่เห็นด้วยกับการปิดถนนเพราะว่างานนี้ประชาชนเดือดร้อน
ครับ สำหรับข้อเรียกร้องกลุ่มพันธมิตรนั้นมี3ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกก็คือให้ถอนตัวให้ไทยเนี่ยถอนตัวจากคณะกรรมการมรดกโลก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อเรียกร้องที่2ก็คือให้รัฐบาลยกเลิก MOU 2543 ที่ทำไว้กับกัมพูชาและข้อที่3ก็คือทำให้ทำสงครามขับไล่ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่พิพาทบนแผ่นดินไทยซึ่งรัฐบาลปฏิเสธบอกว่า3ข้อนี้ทำไม่ได้
ค่ะ
MOU 43 คืออะไร MOU 43 ก็คือบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าด้วยการร่วมกันดำเนินการสำรวจและจัดทำเขตแดนทางบกระหว่างราชอาณาจักรไทยกับกัมพูชาเมื่อปี 2543 ในสมัยที่ท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งกลุ่มพันธมิตรอ้างว่าทำให้ไทยต้องสูญเสียอธิปไตยในผืนแผ่นดินของตัวเองด้วยการยอมรับแผนที่ในมาตราส่วน1:200,000 ที่รู้จักกันในชื่อว่าระวางดงรักหรือที่เรียกกันว่า Annex 1 ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนจำนวนมากโดยกินพื้นที่ตั้งแต่อุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษตามขอบชายแดนไปจนถึงจันทบุรีและตราดในขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์ก็ปฏิเสธนะครับว่า MOU 43 ไม่ได้ระบุเรื่องการใช้แผนที่ตามมาตราส่วน1:200,000 อย่างที่ว่ามานี้นั่นก็เป็นรายละเอียดเพียงเล็กน้อยของ MOU 43 นะครับซึ่งมีรายละเอียดตามสนธิสัญญาระหว่างประเทศตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสมาจนถึงปัจจุบันนี้อีกเยอะเลยทีเดียวเวลาเราไม่พอที่จะพูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเศรษฐกิจคิดไม่ถึงค่ะจะพาไปชมการ์ตูน character หลายตัวเนี่ยเห็นโลดแล่นอยู่บนโทรทัศน์ฝีมือคนไทยล้วนๆเลยนะคะสักครู่เดียวค่ะ